อีก ห้า สื่อเกมการสอนและ ห้า เว็บไซต์ที่เหลือนะครับ โดยที่คุณครูเนี่ยสามารถใส่เนื้อหาเองได้ ใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้น นำไปเล่นโดยนักเรียนไม่ต้องใช้อุปกรณ์ IT หรือบางอันก็สามารถที่จะส่งไปให้นักเรียนเล่นได้ อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ตามกันต่อเลยครับ เรามาเดินทางกันต่อกับ ห้า สื่อ ห้า เกมที่เหลือนะครับที่ใช้ได้ทุกรายวิชาทุกระดับชั้น ไม่ว่าประถมมัธยมสอนเนื้อหาไหน ก็สามารถใช้งานได้ เพราะใส่เนื้อหาเองได้ และที่สำคัญสนุกมากๆและใช้ฟรีด้วยนะครับ หรือคุณครูนะครับที่อาจจะมีความพร้อมใน อนาคตนะครับก็สามารถที่จะส่งเกมต่างๆเหล่านี้บางอันเนี่ยให้นักเรียนเล่นได้ แต่ถ้าเกิดยังไม่พร้อมไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถเป็นคนนำนะครับหรือเป็นผู้จัดกิจกรรมในชั้นเรียน แล้วให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเล่นเกมตอบคำถามนะครับต่างๆใน ห้า เว็บไซต์นี้ในคลิปนี้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อนี่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ในเว็บไซต์ที่ หก นี้นะครับก็คือ genially dot com นะครับ ถ้าเกิดคุณครูใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่ง Canva อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณครูจะใช้งานได้ มีข้อแตกต่างอยู่เล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ PowerPoint แล้วก็ Canva ในเว็บไซต์ Genially เนี่ยจะมีเทมเพลตหรือรูปแบบนะครับที่คุณครูเนี่ยจะสามารถสร้างเป็นคอนเทนต์แบบ Interactive ก็ได้ มีหลายแบบมากๆ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมกดมาในหน้าของเทมเพลตที่เป็น Quiz นะครับ Interactive Quiz Template เนี่ยนะครับก็มีเยอะมากๆ คุณครูสามารถใส่เนื้อหาเองได้ นั่นหมายถึงไม่ว่าจะสอนวิชาอะไร เนื้อหาอะไรก็สามารถใช้งานได้ และที่สำคัญมันใช้งานฟรีด้วยนะครับ เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ มีรูปแบบที่หลากหลาย มีรูปแบบที่น่ารัก มีรูปแบบที่น่าสนใจนะครับ และที่เจ๋งไปกว่านั้นยังมีบอร์ดเกมที่เป็นเกมบันไดงูนะครับ เป็นเกมตะลุยป่า เป็นเกมอื่นๆนะครับ หรือแม้กระทั่งที่ได้มีการพูดถึงไปแล้วอย่างเช่นเกมบ้านผีสิงนะครับ เกมโรงงานปริศนา และอื่นๆอีกมากมาย คงจะพูดตรงนี้ไม่หมด อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองมาสมัครสมาชิกแบบฟรีๆ แล้วก็ไปค้นนะครับ คลิปวิดีโอของ Teachdent Share ก็ได้ที่ทำไว้แล้วกว่า สามสิบ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้สื่อใช้เกมในเว็บไซต์ genially dot com เจ๋งมากๆ ใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้น การันตีโดยคุณครูทั่วจักรวาลที่เคยใช้ แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ชวนมาพิสูจน์ด้วยกันนะครับ เจ็ด เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า GammaApp นะครับ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะนำนักเรียนเล่นในห้องก็ได้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนมีอุปกรณ์ในการเข้าถึง คุณครูก็สามารถที่จะส่งให้กับนักเรียนเล่นได้เช่นกันนะครับ มีเกมมากมายที่คุณครูสามารถใส่เนื้อหาได้เองนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่น่าสนใจมีการพัฒนาเพิ่มเติมได้ไปด้วยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยหน้าตาเว็บไซต์ไม่ใช่แบบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยมีเกมหลากหลายแบบให้เลือกนำไปใช้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมปั่นจักรยานนะครับ เกมอื่นๆ Color Quest Snacky Cat นะครับ แล้วก็อันอื่นๆที่ตอนนี้เหมือนมีการอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นด้วย เดี๋ยวในโอกาสต่อไปที่ได้แชร์ คงได้มาทำคลิปเพิ่มเติมในเว็บไซต์นี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามีคุณครูในประเทศไทยหลายๆท่านได้มาสร้างเกมในเว็บไซต์นี้ แล้วก็แบ่งปันเป็นสาธารณะเอาไว้ด้วยอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเค ผมจะขออนุญาตลองกดเกมเพิ่มเติมดูนะ เหมือนมีเกมใหม่เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ คงได้ พามาแวะเวียนกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็อยากให้ครูทุกท่านเนี่ยลองนะครับ มีเวลาจัดสรรเวลาลองเข้ามาในเว็บไซต์ GammaApp นะครับ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ช่วยปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนให้มีบรรยากาศของการเรียนรู้ที่สนุกสนาน แล้วก็ได้ประสิทธิภาพหรือเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อชวนมาพิสูจน์ด้วยตัวของทุกท่านเองนะครับ ในเว็บที่ แปด นี้นะครับ ชื่อว่า educapk dot com นะครับ มีสื่อมีเกมมากมายหลากหลายแบบเลยนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกใช้ แล้วเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะพานักเรียนเล่นในห้องเรียนโดยคุณครูนำเล่นก็ได้ หรือนะครับจะส่งให้นักเรียนเนี่ยเล่นก็ได้ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความชื่นชอบเลยนะครับ ที่เดนแชร์ก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้ว ท่านใดสนใจก็สามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่การสมัครนะครับ การสร้างมีเกมแนะนำอย่างเช่นเกมเก็บกบกระโดดนะครับ อย่างเช่นเกม Memory Game อย่างเช่นเกม Alphabet เนี่ยก็เป็นหลากหลายเกมที่ สนุกมากๆ ยังไงทุกท่านก็ลองแวะเวียนกันไปดูกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เหมือนมีเกมใหม่มาไหมนะครับ อ๋อโอเคนะครับ มี New Version มา หลายเกมเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงมีโอกาสคงได้แวะเวียนมานะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้น ใส่เนื้อหาได้ สร้างง่ายสร้างฟรี คุณครูจะนำเล่นในห้องเรียนก็ได้ หรือจะส่งให้นักเรียนเล่นเป็นรายบุคคลก็ได้ ถ้าเกิดนักเรียนมีสมาร์ทโฟน มี iPad มีแท็บเล็ต ก็สามารถที่จะส่งไปให้เล่นได้ เลือกได้เลยชอบแบบไหนสะดวกแบบไหน แต่บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆ เจ๋งมากๆ โดยเฉพาะเกมที่มีการแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนให้เป็นรายการเกมโชว์ต้องเว็บไซต์ payfactile ดอท คอม เลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยดูรายการเกมโชว์มาบ้างนะครับ ที่มีทีมมีคนยืนอยู่ที่สแตนนะครับ แล้วก็แย่งกันกดปุ่มเลือกหมวดหมู่คำถามแล้วก็ตอบคำถาม ได้เงินรางวัลไปสะสม ได้คะแนนไปสะสมนะครับ เราสามารถนะครับสร้างเกมนะครับ หรือสร้างรายการในลักษณะแบบนั้นได้ โดยใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Payfactile และนี่เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่คุณครูเนี่ยสามารถที่จะใส่เนื้อหาเองได้ สมัครก็ง่าย สร้างก็ฟรีนะครับ และใช้ได้กับทุกรายวิชาทุกระดับชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประถมหรือมัธยมในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยอย่างที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับ TEACHDENT shared ก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วในส่วนของการสร้างและส่วนของการนำไปใช้ ในเกมนี้นะครับ นักเรียนเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ IT จะเล่นคนเดียวก็ได้ จะเล่นเป็นคู่ก็ได้ จะเล่นเป็นทีมก็ได้ แต่ถ้าเกิดให้แนะนำนะครับ แนะนำให้เล่นเป็นทีมจะสนุกสนานมากกว่านะครับ ดังภาพตัวอย่างตรงนี้นะ แล้วก็อุปกรณ์ที่นักเรียนอาจจะต้องใช้เพิ่มเติม ก็คือกระดานไว้บอร์ดเล็กนะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าออนไลน์ทั่วไป หรืออาจจะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ แต่อันนั้นเนี่ยอาจจะต้องยากหน่อยในตอนลบนะครับ แล้วก็อาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดไปดูตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ ต่างๆ ก็สามารถที่จะหาซื้อในลักษณะแบบที่เด็กในภาพนี้ถืออยู่ในมือได้นะครับ ก็ราคาเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไป อาจจะราคาหลักสิบหลักร้อยก็มีนะครับ ก็ลองเลือกนำมาปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนของทุกท่านเองก็แล้วกัน แต่บอกเลยว่าเว็บไซต์นี้เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ เจ๋งมากๆ ใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้น และที่สำคัญเหมือนจะมีการ search เกม ค้นเกมของคุณครูท่านอื่นๆที่มีการแบ่งปันเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเนื้อหาที่เป็นภาษาไทยมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดจะให้ดีที่สุดเนี่ยแนะนำให้สร้างเองก็ได้นะครับ จะได้ตรงกับสิ่งที่เราสอน ตรงกับเนื้อหาของเรามากที่สุดนะครับ และที่สำคัญเน้นย้ำอีกครั้งว่าสร้างได้ฟรีด้วยนะครับ ลองแวะมานะครับ สุดท้ายอันที่ สิบ ก็จะเป็น PowerPoint Game นะครับ ที่ใช้ได้ทุกวิชาทุกระดับชั้นอีกเช่นกันนะครับ ใส่เนื้อหาได้ใช้ได้ทั้งประถมแล้วก็มัธยมนะครับ ซึ่งมีหลายเว็บไซต์มากๆ ทุกท่านจะไปค้นที่ Google ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะให้ TEACHDENT shared แนะนำนะครับ เว็บไซต์ที่สามารถหาดาวน์โหลด template ได้แบบฟรีๆ แล้วมีเกมสนุกๆนะครับ ที่เป็นไฟล์ PowerPoint เนี่ยเยอะมากๆ หนึ่งในนั้นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Game โฟร์ e s l dot com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ไปที่ PowerPoint ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าไปที่เมนูที่เขียนว่า พี พี ที Game นะครับ ก็จะมีเกม PowerPoint มากมายนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเทมเพลตแล้วก็ไปใส่เนื้อหาได้เลย เช่นเกมเปิดแผ่นป้ายนะครับ เกมกล่องปริศนา เกมเพนกวิน เกมเตะฟุตบอล เกมตะลุยอวกาศ เกม ห้า ลำดับนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยเห็น TeachDent Share เนี่ยได้มีการรีวิวไปแล้ว ซึ่งก็จะมีไฟล์แบ่งปันในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมจากเว็บไซต์นี้ได้นะครับ หรือจะไปค้นเพิ่มเติมจากแหล่งอื่น ๆ ก็ได้ โดยใช้คำค้นหรือ keyword ว่า PowerPoint Game หรือ PowerPoint Template Game นะครับ และนี่ก็คือตอนจบนะครับของคลิปวิดีโอที่นำเสนอเกี่ยวกับ สิบ สื่อเกมการสอนที่ใช้ได้ทุกวิชา ทุกระดับชั้นใส่เนื้อหาได้ ไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยม และที่สำคัญใช้ง่ายใช้ฟรีด้วยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ แล้วถ้าเกิดทุกท่าน เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือชื่นชอบสื่อไหนเกมไหนเคยใช้อันไหนบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนที่ล่างคลิปนี้ หรือจะแบ่งปันนะครับ อันที่ สิบเอ็ด สิบสอง หรืออันอื่นๆก็ได้ที่ใน สอง คลิปนะครับที่ TeachDent Share ไม่ได้นำเสนอไว้แล้วอยากแบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูท่านอื่นๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้ได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ Teachdent Share ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านทั่วจักรวาลในการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนของทุกท่านเองให้สนุกสนานมากขึ้น ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นกำลังใจให้นะครับ